สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2565 กับ AWAM 10 Minute Brief Daily นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุนรวมถึงภาพเศรษฐกิจนะคะ ที่จะมีผลต่อการลงทุนในทุกวันค่ะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการลงทุนของทุกท่านภายใน 10 นาทีต่อจากนี้ค่ะ โดยทีมงานของ AWAM Research Product Team นะคะ bond yield สหรัฐค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นค่ะ แน่นอนว่าไม่ได้เป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นอเมริกาสักเท่าไหร่นะคะ ตามมาด้วยการดับความคาดหวังของเฟดค่ะสำหรับโอกาสในการลดดอกเบี้ยในปีนี้โดย Market Pricing นะคะเรื่องของดอกเบี้ยให้น้ำหนักที่ดอกเบี้ยจะพีคในเดือนมิถุนายน โดยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเหนือ 5% ค่ะ หลังจากความคาดหวังเรื่องของเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงยังคงมีอยู่จากถ้อยแถลงของรายงานการประชุมของเฟดของโพเวลเมื่อวานนี้ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะมีการปรับตัวลดลง ซึ่งเป็นไปตามที่ประเมินไว้ในต้นสัปดาห์นะคะ ว่าตลาดยังคง sideway อยู่ในกรอบนะคะ โดยปัจจัยกดดันเมื่อวานนี้ก็มาจากตัวเลขแรงงานที่ออกมาแข็งแกร่งค่ะ อย่าง ADP นะคะที่มีการจ้างงานภาคเอกชนที่สูงขึ้นกว่า 235,000 ตำแหน่ง ตามมาด้วย Initial Jobless Claim ค่ะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานที่ยังคงปรับตัวลดลงอีก 19,000 ตำแหน่งค่ะ โดยการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่บ่งชี้ได้ว่าภาคแรงงานสหรัฐยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง และเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดประเมินว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ ทั้งนี้ค่ะ Fed Watch ค่ะ บ่งชี้โอกาสที่ดอกเบี้ยจะปรับเพิ่มขึ้น 50 basis point มาอยู่ที่ 40.9 นะคะ ในขณะที่น้ำหนักการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 25 basis point นะคะ มีการปรับตัวลดลงมาเหลือเพียง 59.1% ค่ะ โดยจะพบว่าตลาดให้น้ำหนักกับตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐที่จะมีผลต่อน้ำหนักของดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งหากตัวเลขออกมาดีก็จะเป็นปัจจัยกดดันต่อตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองค่ะ และ ตลาดเนี่ยรอการประกาศตัวเลข CPI อีกครั้งในวันที่ 12 มกราคมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลข PMI ภาคบริการนะคะ ที่มีการหดตัวลงค่ะจาก 46.2 มาที่ 44.7 ค่ะทำให้ตลาดประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะค่อยๆชะลอตัวมากกว่าการทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วค่ะ ทั้งนี้ ยังต้องจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรและอัตราการว่างงานที่จะมีการประกาศในวันนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะเจมส์บูลาร์ดค่ะ มีการแถลงในงาน Business Leader นะคะในเซนต์หลุยส์นะคะ โดยมีการบ่งชี้เชิงบวกว่าเงินเฟ้อของสหรัฐปีนี้ค่ะ จะค่อยๆชะลอตัวลงนะคะ และจะเป็นจุดที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐได้ประกาศความสำเร็จในการใช้นโยบายการเงินเพื่อกดเงินเฟ้อค่ะ การลด money supply ลงนะคะ เป็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับเงินเฟ้อ ส่วนอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ ยังไม่ได้อยู่ในโซนที่อาจถูกจำกัดเพียงพอนะคะ แต่ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ โดยเป้าหมายของดอกเบี้ยปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5.1% ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ กรรมการ 17 ใน 19 คนของเฟดนะคะ มองว่าเป้าหมายของดอกเบี้ยค่ะ น่าจะอยู่เหนือ 5% ในสิ้นปี 2023 ค่ะ และยังไม่มีกรรมการเฟดคนใดค่ะ ที่มองว่าอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะ จากปัจจัยกดดันของเรื่องดอกเบี้ยค่ะทำให้bond yield 2 ปีของสหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนนะคะของการบ่งชี้สัญญาณของดอกเบี้ยค่ะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ระดับที่ 4.46%ในทิศทางเดียวกับ 10 year bond yield นะคะ ที่เร่งตัวขึ้นที่ 3.79%ค่ะ ส่วน inverse spread นะคะ2/10 ยังคงติดลบที่ 0.74 และ spread 3 เดือนทับ 10 ปียังติดลบที่ 0.95 ก็เป็นการบ่งชี้แนวโน้มการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอีก 6-12 เดือนข้างหน้าค่ะ โดย bond yield ที่เร่งตัวขึ้นค่ะ ก็เป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้ real yield สูงขึ้น และราคาทองคำก็เลยถูกกดดันลงไปค่ะ แต่ระดับที่ 1,836 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ โดยมีแรงกดดันนอกจาก real yield แล้วก็คือดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนั่นเองค่ะ ราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวลดลงในสัปดาห์แรกของปีนี้ค่ะ โดยลดลงกว่า 10% ใน 3 วันทำการที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวานนี้ก็เห็นแรงซื้อเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยสำหรับ WTI ค่ะ มายืนที่ 74 เหรียญจาก 72 เหรียญนะคะ ซึ่งแรงซื้อก็เกิดจากแรงซื้อทางเทคนิคนั่นเองนะคะ หลังจากที่ราคาน้ำมันถูกกดต่ำกว่า 75 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ส่วน Brent ค่ะยืนที่ 78 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะภาพของราคาน้ำมันยังถูกกดดันจาก recession fear นั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวผสมผสานโดยยุโรปเนี่ยปรับตัวลดลงในขณะที่ตลาดหุ้นอังกฤษค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่ PMI ภาคบริการค่ะมีการฟื้นตัวทำให้ตลาดประเมินว่าเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น recession ที่รุนแรงรวมถึงถ้อยแถลงของซูนักด้วยนะคะที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยน่าจะค่อยๆ ประคองได้ดีค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียส่วนมากค่ะยืนในแดนบวกนะคะโดยจะพบว่า North Asia ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่ Southeast Asia ส่วนมากก็ยืนในแดนลบนะคะจากที่ได้ประเมินก่อนหน้าในเรื่องของ Fund Flow ว่ามี outflow ออกจาก Southeast Asia นะคะไปยัง North Asia จากการเปิดประเทศของจีนและ valuation ที่ถูกนั่นเองค่ะตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบโดยประเด็นของ BOJ ค่ะยังคงต้องติดตามเพราะล่าสุดอัตราค่าจ้างที่แท้จริงนะคะหรือ real wage เนี่ยของญี่ปุ่นปรับตัวลดลงมา 3.8% มากกว่าที่คาดการไว้ที่ 2.8% ซึ่งเป็นผลจากเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นค่ะทั้งนี้ค่ะมูลค่าเงินที่ลดลงก็มีผลต่อกำลังซื้อในญี่ปุ่นและอาจจะมีผลต่อนโยบายการเงินของ BOJ ด้วยค่ะในการใช้ QE เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งอาจจะมีการชะลอตัวลงนะคะหรือ easing มากขึ้นสำหรับขอโทษค่ะซึ่งอาจจะมีการชะลอหรือ pause นะคะสำหรับการทำ easing ของ BOJ ค่ะท่ามกลางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่อาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งดังนั้นค่ะภาพการลงทุนในญี่ปุ่นในช่วงนี้อาจจะยังไม่น่าสนใจนะคะเพราะว่ามีปัจจัยเสี่ยงค่อนข้างสูงค่ะในทางตรงกันข้ามค่ะตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะโดยตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 4 จาก sentiment เชิงบวกค่ะการเปิดพรมแดนแล้วก็การเปิดประเทศของจีนในวันที่ 8 มกราคมนี้ค่ะทำให้การเดินทางข้ามพรมแดนถูกเปิดขึ้นหลังจากที่ปิดมานานนะคะและนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่า GDP ของฮ่องกงเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะจากปีที่ผ่านมา หุ้น JD.com บวก 7% ค่ะ Alibaba บวก 7.7% ค่ะส่วน CSI 300 ค่ะใน Mainland ก็บวก 2% กว่าๆนะคะทั้งนี้เมื่อวานนี้ค่ะจะเห็นได้ว่ามี Global Fund นะคะทำการ มีการซื้อนะคะหุ้นในตลาดหุ้นจีนเซี่ยงไฮ้แล้วก็เซินเจิ้นนะคะประมาณ 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งถือว่าเป็นวันที่มี Fund Flow นะคะหรือ Fund Inflow ไหลเข้ามากที่สุดในรอบใน1วันนะคะในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ค่ะ หุ้นทั้ง A share และ H share นะคะ ตัวค่าพรีเมียมค่ะ ก็ยังอยู่ในระดับต่ำค่ะ โดยต่ำสุดที่ผ่านมาก็คือกุมภาพันธ์ 2022 ค่ะ และราคายังถือว่าถูกนะคะ หรือ valuation นั่นเองค่ะเทียบกับ EM peer นะคะ โดยมี gap จาก high เดิมในปี 2021 นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างค่ะ นั่นหมายถึงว่าโอกาสในการทำกำไรสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนเมนแลนด์และฮ่องกงเนี่ยถือว่าค่อนข้างมากค่ะ นอกจากนี้ค่ะการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ ยังมาจากตัวเลข PMI ภาคการผลิตของฮ่องกงที่ฟื้นตัวมาที่ 49.6 ค่ะ จาก 48.7 รวมถึง Caixin PMI Service ของจีนค่ะ ที่ฟื้นตัวจาก 46.7 มาที่ 48 ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าเริ่มซึ่งจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ JP Morgan ค่ะ ประเมินว่ายังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็น bullish นะคะ เพราะตอนนี้ค่ะนักลงทุนเพียงแต่ allocate เงินไปลงทุนในจีนบางส่วนนะคะ หลังจากที่เห็นว่าจีนน่าจะมีการฟื้นตัวได้ดีค่ะ จากการเปิดประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงนะคะ อาจจะเห็นได้ชัดเจนในไตรมาส 2 ค่ะ ที่จะมีการฟื้นตัวจาก consumption แล้วก็ employment ค่ะ ส่วนภาคอสังหาของจีนค่ะ ที่ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามนะคะ จากเมื่อวานนี้ที่มีความกังวลเรื่อง too big to fail นะคะ ล่าสุดทางการจีนก็ได้มีการระดมทุนผ่าน PE Fund ค่ะ ซึ่งเป็นการซื้อหุ้นนอกตลาดจีนนั่นเองค่ะ เน้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพื่อช่วยสะพัดเม็ดเงินการลงทุนที่มากขึ้นค่ะ ค่าบาทไทยค่ะ ยังคงมีแนวโน้มในการแข็งค่านะคะ จากที่อัปเดตไปเมื่อวานนี้ โดยเฉพาะว่า demand ในค่าบาทเนี่ยมีเพิ่มขึ้น ประเด็นหลักๆก็มาจากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนที่มีการเปิดประเทศนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ มีการปรับคาดการณ์นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในปีนี้นะคะ จาก 20 ล้านคนมาที่ 25 ล้านคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ